กินเลยลูกกินเลย อ่านี้ มาหา สว่างตาละ วันนั้นมาหามืดค่ำดำ มืดนะลูกเนาะ นะปีใหม่ เจ้าปีใหม่ เจ้าปีใหม่ นะ อ๋ออยู่ด้วยกันได้ สามตัวมาใหม่ เข้ากับไก่รุ่นพี่ได้ โอเค ปีใหม่ ปีใหม่กำลังกินน้ำ อืม ปีใหม่ไข่กี่ฟองแล้วนี่ ดูดิ โอ้เต็มหังแล้วนี่ นับจำนวนดูดิ มีกี่ลูกนี่ โอ้ ดูเองนะครับ เป็นหวยงวดนี้แหละ ไข่เจ้าปีใหม่ โชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดฟอง เจ็ดฟองนะครับ รวมทั้งหมด เจ็ดฟองครับ รวมกับฟองที่มันไข่ก่อนนั้นแล้ว เป็นแปดฟองนะครับ เจ้าปีใหม่ เจ้าปีใหม่ เจ้าของไข่ปะนั่น